สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการติดตั้งโปรแกรม ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งโปรแกรม ODBC ที่ไม่สมบูรณ์ในการขั้นตอนการติดตั้งนะครับวันนี้ผมจะสาธิตเรื่องว่าถ้าเกิดว่ามันฟ้องเรื่อง ODBC หรือว่าติดต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ในเรื่องตอนมันติดตั้งแล้วมันฟ้อง ODBC นะครับ ก็ทำการแก้ไขดังนี้นะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาหัวข้อในส่วนของ Network and Internet นะครับ เราจะไปแก้ไข ODBC กันนะครับ ก็คือมาที่ Network and Internet นะครับโทษทีครับ ก็จะมาที่ตัว System and Security นะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มาที่Administrative Tool นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็มาหัวข้อ ODBC นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะมาที่ System DSN นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราจะยกเคสในกรณีที่เป็นโปรแกรม Adnaman Pos นะครับ ก็คือ หรือถ้าเป็นโปรแกรมอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเรายกเคส Adnaman Pos ก็คือเรามาที่ Adnaman นะครับ แล้วก็กดมาที่ Configuration นะครับ เลือกที่ Adnaman ก่อน แล้วมาที่ Configuration นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็คุณลูกค้าก็ต้องคีย์ตามนี้เลยครับ ไอ้ตรงนี้คีย์คำว่า Adnaman นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเครื่องเดียวให้เราคีย์ตรงนี้เลยครับ localhost นะครับ ตรงนี้คำว่า root นะครับ แล้วก็ admin โทษทีครับ ก็จะเป็น Adnaman นะครับ เราก็เลือกได้เลย ถ้าเราคีย์ถูกต้องก็เราก็เลือกได้เลย Adnaman นะครับ แล้วก็กด test มันจะขึ้นว่า successful นะครับ connection successful นะครับ แล้วก็โอเค แค่นี้เองครับ ก็ใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเข้ามาแล้วมันไม่มีเลย มันไม่มีเลย เราก็กดปุ่มคำว่า add ตรงนี้นะครับ ไม่มีคำว่า Adnaman เลย เราก็กดปุ่มคำว่า add แล้วเราก็เลือก MySQL ODBC Driver นะครับ แล้วเราก็ใส่เลยครับ Adnaman ครับ นะครับ แล้วก็มาที่แท็บที่คำว่า local TCP/IP server นะครับ local host นะครับ แล้วก็ root นะครับ แล้วก็ไอ้จริง ๆ ตัวนี้ถ้าเป็น network เราใส่ IP ของ network นะครับ แต่ถ้าใช้ install เครื่องเดียวก็คีย์คำว่า localhost นะครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยครับ แล้วคีย์คำว่า Adnaman ถ้าเรากด test ปุ๊บใช้ได้ก็โอเคเลย แล้วก็กด save พอดีว่าตรงนี้ผมมีไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้อง add นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มันก็จะขึ้นคำว่า Adnaman แบบนี้นะครับ แค่นี้เองครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี